มารับแขกประจำคืนวันศุกร์ครับ วันศุกร์มีความสุขแล้วก็มีความพิเศษสุดๆมาฝากกัน สวัสดีครับเต๋า
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นัทครับ แล้วก็สวัสดีชาว Smart Radio ด้วยนะครับ แล้วก็ชาวนครศรีธรรมราชด้วยครับ
ครับผมชาวนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม
หลังจากครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยวันนี้ต้อนรับเต๋าเข้าสู่ Smart Radio อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับขอบคุณครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ โอเคได้ตัวใหญ่ป่าวะถ้าตัวใหญ่ก็ฝากไม่ไหวนะลูก
<laughs> ก็ไม่ใหญ่ครับก็ประมาณเจ็ดสิบกิโล
เดี๋ยวโอ้ โอเคช่วงนี้สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับเต๋า
ร่างกายก็แข็งแรงดีครับผม
แข็งแรงดีนะครับแนะนำนิดนึงอันนี้คือเต๋าเศรษฐพงศ์หรือว่าเต๋า AF8 นั่นเอง
ครับ
อยู่ในสายกับพี่นัทเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เต๋ามาคุยกับเราในช่วงของเทศกาลกินเจพอดีเลย
กินเจ
ใช่ก็คือวันนี้เนี่ย
อ๋อครับพี่นัททานเจป่ะฮะ
พี่ไม่ทานไง เต๋าทานไหมครับ
เต๋าเต๋าไม่ได้ทานครับ
อ้าวแล้วเรามาคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยเต๋า
คุยกันเรื่องเพลงใหม่ของผมครับ
อ๋อผมคิดว่าเต๋าจะมาชวนคุณผู้ฟังกินเจ
<laughs> ก็ถ้าใครใครอยากทานเจก็ทานครับ ถ้าใครไม่เคยทานมาก่อนก็ลองทานดูก็ได้แต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
อาจจะ เออสักบางทีก็วันหนึ่งทานสักมื้อสองมื้อก็ได้เนาะ
อ่าครับผม
เออเพราะช่วงนี้อาหารเจก็ละลานตาเลยทีเดียวหลังจากที่อ่ะเข้าเรื่องเข้าราวครับจริงๆแล้ววันนี้น้องชายผมมาเนี่ยเขาจะมาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่หลายๆคนเนี่ยจำเต๋าได้อยู่แล้วแหละจาก AF8 Academy Fantasia นะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ออกจากบ้านปุ๊บก็มีการส่งเพลงเพราะเธอคนเดียวใช่ไหมเป็นซิงเกิลแรก
ใช่ครับ
ให้เราได้ฟังกันมาแล้วนะครับวันนี้เต๋าก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากชาว Smart Radio ด้วยนั่นก็คือเพลง
อยากจะมาไหมครับ
อยากจะมาไหม Believe Me ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้พี่ข้องใจมากเลยทำไมต้อง Believe Me ก่อนอะ
ก็เราเชิญชวนเขามาใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
แล้วเราจะทำยังไงให้เขามากับเรา แบบว่าเฮ้ยมาเถอะ believe me เชื่อฉันอะไรเงี้ย ปลอดภัยแน่นอน
ไม่หลอกไม่หลอกงี้
ไม่หลอกเธอหลอกอะไรเงี้ย
เอ
ครับ
อ <laughs> จากซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลล่าสุดเนี่ยนับนับดูแล้วมันก็เกือบเกือบปีเลยเนาะต่อเนาะ
ครับ ก็เกือบปีครับผม
อ่าแสดงว่าใช้เวลาในการทำซิงเกิลนี้ค่อนข้างนานไหมครับ
ก็เตรียมตัวนานเหมือนกันครับเพราะไปเรียนร้องเพลงเพิ่มไปเรียนเต้นด้วย
ครับ อืมคือเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมเต็มที่กว่าที่จะออกซิงเกิลอยากจะมาไหมนี่ออกมา
ครับ ใช่ครับ ก็เตรียมพร้อมเต็มที่มากๆครับ
อ่าอย่างที่เต๋าบอกว่าเตรียมพร้อมเต็มที่มากๆเนี่ยส่วนร่วมหลักๆเลยอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละเพลงนี้เป็นเพลงของเต๋า
ครับ
เสียงร้องก็คือเสียงเต๋าอยู่แล้วนะครับที่มีการถ่ายทอดออกมานอกเหนือจากเสียงของเราเองมีส่วนร่วมหรือว่าได้ใส่ความเป็นตัวของเราลงไปในเพลงยังไงบ้างไหมครับเต๋า
ครับผม อ๋อ ก็มีครับผมก็ตั้งแต่ได้รู้ว่าเราจะต้องได้ทำซิงเกิลใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เราก็ไปค้นหาข้อมูลเลยครับว่าเราชอบเพลงแบบไหน อยากทำเพลงแบบอะไรแบบไหน เนื้อหาของเพลงเป็นยังไง
ครับผม
แล้วเราก็มานำเสนอกับพี่ทีม marketing ครับ พี่ที่ทำเพลง แล้วก็ทางครูเต๋าด้วยที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
อืมครับ อ๋อ
ก็มาคุยกันก็
ครับ
ก็มาเสนอความคิดเห็นนะครับ ว่าอยากได้ภาพออกมาเป็นอย่างนี้ อยากให้เต้นประมาณนี้
อืม
อยากให้แบบว่าอารมณ์เพลงประมาณนี้ ซึ่งเราก็ยื่นข้อเสนอไปหลากหลายเหมือนกัน
ครับ
แล้วพี่เขาก็เลือกมาอันไหนที่แบบว่าเหมาะสมกับเรา
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ไปเข้าห้องอัดแล้วก็มีส่วนร่วมที่แบบว่า อ่าเราอยากออกเสียงประมาณแบบนี้ดีไหมครับคุณครูอะไรก็ปรึกษากันตลอดครับ
อื มคือระหว่างที่เราเข้าห้องอัดเราก็มีการเสนอเทคนิคต่างๆไปอันนี้ใช้ได้ไหมอันนี้พอประมาณไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าเพลงนี้คือเหมือนเป็นโซโล่ซิงเกิลแรกเต็มๆของเราเลยก็ว่าได้
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกเลยครับ
เอออย่างนั้นดีกว่าซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกเลยนะครับหลังจากที่เอ่อเรียกได้ว่าปล่อยเพลงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเต๋ากระแสตอบรับสำหรับตัวเต๋าเองตอนนี้ถือว่าพอใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ พอใจนะครับผมเพิ่งปล่อยมาวันที่หนึ่งตุลาใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าติดชาร์ตหลายคลื่นแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้ว อืมครับผม
ก็แฟนๆก็ชอบด้วยครับผม
ครับผม
แฟนก็ให้การตอบรับดีเลยทีเดียวครับ
และหนึ่งในคลื่นนั้นก็คือ Smart Radio ของเราด้วย
อ๋อจริงเหรอโอ้
ใช่แล้วเพิ่งเข้ามาเป็น new เพิ่งเข้ามาเป็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆมากครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่
เพิ่งเข้ามาเป็นครับ
ขอเพลงกันเข้ามาด้วยครับ
อ่าฮะเพิ่งเข้ามาเป็น New Entry สัปดาห์ล่าสุดนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่ในชาร์ตอันดับที่สิบหกนะ
ว้าว
หวังว่าสัปดาห์นี้หลังจากที่เราคุยกับเต๋าเสร็จปุ๊บอยากไปอยู่อันดับไหนครับเต๋าขอเลย
โหถ้าเป็นไปได้ก็ ขอที่หนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ อยากสัมผัสอยากสัมผัสที่หนึ่งของคลื่น
<laughs> แตะแตะบัลลังก์ที่หนึ่งตามตามเจ้าต้นไปเนาะเพราะว่าเจ้าต้นส่งส่งจักรวาลมาอยู่อันดับหนึ่งประมาณ
พัดอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากขออยู่ พัดนานๆ
สี่ห้า สัปดาห์เลยทีเดียว
อ๋อเพลงพี่ต้นจักรวาลใช่ไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้ส่วนคู่หูเราเนี่ยคชาก็ตอนนี้อยู่ในชาร์ตเหมือนกันอันดับห้า
ว้าวสุดยอด
ต้องเบียดคชานะจะยอมเบียดหรือว่าจะยอมให้เขาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่าผมก็ยอมไม่ได้หรอกครับเรื่องแบบนี้
<laughs> โอเคดีมากดีมากน่ารักมาก แล้วตอนเอ่อพูดถึงเพลงอยากจะมาไหมเนี่ยอันนี้ถามแบบว่าเป็นส่วนตัวนิดนึงสิตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเต๋าเอาให้ใครฟังเป็นคนแรกครับเพลงนี้จำได้ไหม
ครับ โอ้ให้ใครฟังเป็นคนแรกเหรอครับก็จริงๆแล้วเนี่ยให้ใครฟังเป็นคนแรกคือได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับ
ใช่ อ๋อ
ก็คือวันนั้นวันที่หนึ่ง ตุลาคมเลย
ก็คือปล่อยพร้อมกันแล้วทุกคนก็ได้ฟังพร้อมกันพร้อม
ช่วงเช้าเลยฮะตอนแรกผมคิดว่าเขาจะปล่อยช่วงเย็นๆแฟนๆก็รอกันช่วงเย็นพอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนั้นผมไป ไปทำงาน
ครับ
ไปทำงานอยู่ตอนเช้า
ครับ
แล้วแฟนๆก็แบบว่า Twitter มาว่าเพลงปล่อยแล้วนะอะไรเงี้ยเฮ้ยปล่อยแล้วเหรอทำไมเรายังไม่รู้เรื่องเลยเราคิดว่าปล่อยตอนเย็นอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
แต่รู้ว่าปล่อยวันที่หนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าเวลาไหนอะไรเงี้ยฮะ
อ่าครับผม
ก็ปล่อยประมาณเก้าโมงเช้าครับก็ได้ฟังกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็กลายเป็นว่าหลังจากที่มัน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยได้ฟังพร้อมกันทั่วประเทศ
ใช่ครับ
คนที่รักเต๋าทุกคนก็ได้ฟังพร้อมกันไปแล้ว
ครับผม
อย่างนี้ เอ็ม วี ออกมาหรือยังอะเต๋า
เอ็ม วี ถ่ายทำเสร็จแล้วครับผมแต่ว่าจะปล่อยออกมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับผมทางช่อง
ครับผม
True Music เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
หนึ่งพฤศจิกายน True Music นะครับ
หกโมงเย็นครับเป็นต้นไป
หกโมงเย็นเจอกัน เอ็ม วี นี้ใครเป็นนางเอกครับ
อ่าน้องเซเรน่าครับ
น้องเซเรน่า
นักแสดงจากช่องสาม
อ่าฮะแล้วพระเอกล่ะครับ
พระเอกก็เป็นผมเองครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เนี่ยครับ
อ๋อคุณเต๋าเศรษฐพงษ์เองเหรอครับ
ใช่แล้วฮะ ผมทุ่มทุนมากเลยครับผมเล่นเองเลย
<laughs> เยี่ยมมากเออร้องเองเล่นเองด้วย
ร้องเองเต้นเองเล่นเองครับ
เต้นเองแน่นอนล่ะเพลงอยากจะมาไหม Believe Me มันจะมีจังหวะเพราะฉะนั้นมันจะมีท่าเต้นหรือว่าท่าจำอะไรบ้างไหมเต๋าให้เราดูใน เอ็ม วี
มีครับผมก็มีท่าจำในท่อนฮุกนะฮะก็อยากให้แฟนๆเนี่ยฝึกเต้นกันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคอนเสิร์ต
เออเยี่ยมเยี่ยม ครับ เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพูดถึงคอนเสิร์ตนี่มี plan คอนเสิร์ตของเราเองบ้างไหม
ช่วงนี้ก็มีมินิคอนนะครับ
ก็จะเป็นอีเวนต์ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นมินิคอนเสิร์ตมากกว่าครับผมแต่ว่าแต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเห็นว่าจะขึ้นไปแจมกับน้องๆ
ครับผม
เอ เอฟ เก้า ในวันที่
อ๋อ
สามที่สี่ พฤศจิกายนนี้ที่ขอนแก่นครับ
ที่ขอนแก่นใช่ไหมครับก็อาจจะได้ไปเจอกันในงานนั้นก่อนแต่ระหว่างนี้ก็คือติดตามอัปเดตคิวงานตารางงานต่างๆก็อาจจะได้ไปเจอกันเป็นมินิคอนซะส่วนใหญ่
ครับผม มินิคอนเป็นตามงานอีเวนต์
อืมแต่ก็ไม่ได้ว่าเจอหน้ากันบ่อยจนเกินไปจะเบื่อหน้าแฟนคลับหรือเปล่า
ไม่เบื่อหรอกครับผมเจอกันจนแก่จนตายก็ไม่เบื่อครับผม
โอ้โหปากแกนี่หวานเหมือนเดิมเลยเต๋า <laughs> ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลาตั้งแต่เต๋าออกจากบ้านคือจะบอกว่าได้ชิมลางแล้วก็ลองงานมาหลายๆด้านเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์ก็ไปเล่นมาด้วย
ครับซีรีส์ Coffee Prince ก็เพิ่งจบไปครับ
อ๋อแล้วจะมีออกเป็นแผ่นเป็น box set อย่างนี้ไหม
อันนี้ต้องรอติดตามทาง True Vision ครับว่าจะอะไรยังไงครับถ้ามีเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเลย
สนุกไหมครับได้เล่นถือถือเป็นซีรีส์หรือว่าละครเรื่องแรกไหมเต๋า
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยครับ
อ๋อชิมลางเรื่องแรกนะครับ
เรื่องแรกฮะ
แล้วละครเล่นแล้วภาพยนตร์จะมีให้เราดูบ้างไหมครับ
ภาพยนตร์นี้อ่ามีแน่นอนครับผมถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชื่อเรื่องว่า
ถ่ายทำเสร็จแล้ว
ยอดมนุษย์เงินเดือนครับก็น่าจะเข้าฉายภายในปลายปีนี้ครับ
เป็นภาพยนตร์ที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์เลยเนี่ยนะ
ใช่ครับผมหยุดดูในโรงหนังเลยฮะ
โอ้คุณพระ โอ้ดีเยี่ยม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 เลย
ก็เล่นกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
ชื่อเรื่องอะไรนะครับเต๋าขออีกครั้งหนึ่ง
ยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
ยอดมนุษย์เงินเดือนอย่าบอกนะคุณเล่นเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเป็นหนึ่งในในบริษัทหนึ่งคนบุคคลในบริษัทแต่ว่าผมยังไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนเต็มตัว
มัน เกือบเกือบ
เป็นเด็กฝึกงานครับ
อ๋อเรื่องเรื่องประมาณยังไงครับสักเล็กน้อย
ประมาณแบบว่ามันจะเป็นชีวิตของพนักงานออฟฟิศนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างในแต่ละวันในแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะเจอแบบปัญหาที่แตกต่างกันออกไปอย่างอย่างพี่พี่ต้นหอมเนี่ย
อืม ครับ
พี่ต้นหอมก็เล่นเป็นบทแบบว่าเป็นคนที่แบบพนักงานที่แบบว่าโอ้โหมีหนี้ในบัตรเครดิตเยอะมากคือพอเงินเดือนออกปุ๊บเนี่ยเขาก็หักเข้าเข้าบัตรเครดิตไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> เออเออเออ
ไปดิ้นรนหางานใหม่อะไรเงี้ยครับผมก็
หาจ็อบพิเศษขายดุ้นขายหนี้อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วส่วนพี่ติ๊กก็แบบว่าต้องแบบว่าโดนเจ้านายกดดันนู่นนี่นั่นแบบว่าต้องทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จนู่นนี่ไอเราเนี่ยความรับผิดชอบมันไม่ค่อยเยอะหรอกครับแต่ว่าการที่ไอตัวละครตัวนี้ชื่อจือนะครับแต่การที่จือเนี่ยฝึกงานมาก็หลายที่แล้ว
มันเป็นเหมือนอ่าฮะ ครับ
ไม่ผ่านโปรสักที
<laughs>
<laughs> ฝึกมาสามสี่ที่แล้วไม่ผ่านโปรสักที
อ่า
ก็มาจนมาถึงที่ปัจจุบันที่อยู่กับพี่ติ๊กนี่แหละครับ
อ๋อก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสะท้อนชีวิตของมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับแล้วก็จะมีแง่คิดต่างๆแล้วก็เป็นแบบตลก comedy ด้วย
อ๋อเป็นตลก comedy ไม่ไม่ได้เป็นหนังผีใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่หนังผีครับผม
ไม่มีผีแน่นะ
อ่า <laughs> ถ้าผีก็คือคนนี่แหละ <laughs> คนที่จะหลอกกันเองเนี่ยครับ
<laughs> ครับผมก็นั่นคือภาพยนตร์เราจะได้ดูกันสักประมาณต้นปีหน้าได้ไหมเต๋า
อ่าปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้ก็ได้ดูแล้ว
ปลายปีนี้ครับผม
เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นรอดูเต๋ากับการเล่นหนังใหญ่ว่าง่าย
อ่าเราดูในโรงเลยนะฮะ
เออในโรงเลยได้ดูกันทั่วประเทศด้วยนะครับผม เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้หลังจากที่พี่นัทได้บอกไปว่ามีอะไรอยากจะถามเต๋า
ครับ
ข้อความแรกเลยครับพี่เต๋าชอบเพลงแค่ของเลียนแบบไหมคะ
ชอบครับผม
<laughs> เหรอชอบเพลงแค่ของเลียนแบบใช่ไหม
เพราะมากครับเพลงนี้
เออนะ
ครับ
ใช่แล้วก็อ่ะอีกข้อความหนึ่งอันนี้สปอยน้องเขาหน่อยพี่เต๋ามีแฟนหรือยังคะ
โหแฟนนี่เต็มเต็มเลยฮะเนี่ยแฟนคลับเพียบเลยครับ
โอเคเต๋าฉันให้แกเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ววันนี้ <laughs> ก็มีคือถ้าเรื่องราวของความรัก
มีแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยนะครับ
มีแฟนเพลงแฟนคลับเออช่วงนี้ก็ลุยงานไปก่อนเนาะ
ลุยงานครับผม
ยังเด็กอยู่อย่างงี้
<laughs> ก็มีคุยบ้างครับผมก็มีคุยคุยอยู่ครับ
อ่า ครับผมพี่เต๋ายังไม่ต้องรีบเพราะว่าเพิ่งจะสามสิบสองเอง
ยี่สิบสองครับตอนนี้
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> พี่บวกไปให้แค่สิบปีเองอ่ะเราเห็นเต๋าร้องเพลงมีจังหวะโยกโยกกันมาก็สองเพลงแล้วเนาะรวมเพลงนี้ด้วยซิงเกิลล่าสุดก็คืออยากจะมาไหม Believe Me นะครับซิงเกิลที่สามเนี่ยจะร้องเพลงช้าบ้างไหมเต๋า
อ่าอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับว่าทีม ทีมงานเนี่ยจะออกแบบให้ผมว่าเป็นยังไงหรือว่าผมเนี่ยต้องจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่ว่าขึ้นอยู่กับ
ส่วนอืม
กระแสเพลงนี้ด้วยนะครับผมถ้ากระแสเพลงนี้ดีเนี่ยโอกาสที่จะทำซิงเกิลต่อไปก็มีแน่นอนครับ
อืมซิงเกิลต่อไปถ้าสมมติยังไงเนี่ยมีพี่นัทเชื่อว่ามีโอกาสได้ทำอยู่แล้วเพราะว่าเพลงนี้คือปล่อยมาแล้วก็เข้ามาในชาร์ตของเราตั้งแต่คือเป็น New Entry อันดับที่สิบหกเนี่ยเชื่อว่าไงกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือฝากไปถึงเต๋าด้วยว่าแฟนคลับรวมถึงชาว Smart Radio ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยอยากจะเห็นเต๋าร้องเพลงช้าๆแบบอกหักบ้าง
อยากเห็นเต๋าร้องเพลงช้าๆแบบอกหักมากครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เดี๋ยวไปยื่นเสนอกับทางทีมนะครับ
ได้เลยครับยินดี
ผมขอบคุณมากนะครับที่ออกความคิดเห็นมานะฮะผมจะได้รู้ว่าแฟนๆต้องต้องการแบบไหนอะไรยังไง
อืมเพราะว่าบางทีเราก็อยากเห็นเต๋าในมุมอื่นบ้างแต่ว่ามุมอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เบื่อแน่นอนเพราะว่าแค่เอ่อ เอส เอ็ม เอส นึงเขาบอกว่าแค่เต๋ายิ้มก็ละลายแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> เอาล่ะเต๋าสำหรับ digital download ครับยุคนี้อยากจะมาไหมเนี่ยมีช่องทางไหนในการให้น้องๆชาว Smart Radio ได้ดาวน์โหลดบ้างครับผม
ก็มีช่องทางแรกนะฮะก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
ครับผม
ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็ช่องทางที่สองนะครับก็ใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ True Move นะครับก็กดสอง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 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลย
ครับผม อืม
สองสี่ตัวนะครับสอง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 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงว่าอยากอยากได้เพลงอยากจะมาไหมขอดาวน์โหลดหน่อยครับอะไรเงี้ยก็เขาก็จะจัดการให้ทันทีหรือว่าอยากได้เป็นเสียงรอสายเขาก็จะจัดการให้ทันทีเลยครับ
ครับสำหรับลูกค้าของ True Move ก็จะสะดวกหน่อยสองสี่ตัวจำง่ายๆโทรออกนะครับ
ครับผมหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็ ขอร้องนะฮะโหลดของแท้นะครับอย่าโหลดโฟร์แชร์เลยนะฮะ
ช่วยๆกันหน่อยเนาะ
ครับผมว่าของแท้คุณภาพดีกว่าแน่นอนครับ
คุณภาพเสียงชัดเจนและโหลดของแท้มีกระแสเข้าไปเยอะๆให้น้องได้เห็นให้เต๋าได้เห็นเนี่ยรับรองว่าได้ออกมาเป็นแผ่นซีดีเป็นอัลบั้มเดี่ยวแน่นอน
ครับผมก็เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำเพลงในวงการนี้ด้วยครับ
ใช่นอกเหนือจากเราจะขอเพลงตามวิทยุฟังทุกวันแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆมี feedback คือการดาวน์โหลดโดยตรงให้น้องได้เห็นน้องจะได้ร้องเพลงให้เราฟังนานๆด้วยสำหรับคนที่คิดจะดาวน์โหลดของปลอมนะยังไงสงสารศิลปินด้วยเนาะช่องทางการติดต่อเต๋าแล้วครับอย่าง Twitter หรือ Instagram ที่เต๋าเล่นด้วยตัวเองนี่มีไหมเอ่ย
มีครับผมถ้าผมเล่นเองนะครับก็มีทวิตเตอร์ครับผมก็ T A O
ครับ
P H I A N G P H O R ครับผม T A O P H I A N G P H O R ครับเต๋าเพียงพอครับผมแล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อเต๋าเพียงพอ Instagram ก็ชื่อเดียวกันเลย
ครับผมแล้วก็ facebook dot com slash afchannel ครับนี่จะเป็นทางบริษัทจะดูแลอัปเดตผลงานให้ครับแต่ว่าถ้าเล่นเองจริงๆนะครับก็คือ Twitter เนี่ยฮะก็คือเล่นเองแน่นอน
ก็คือเป็นเต๋าเพียงพอรวมถึง Instagram ก็อัปเดตเองด้วย
ใช่ครับผม
สำหรับใครที่อยากใกล้ชิดนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้พี่นัทให้เต๋าฝากอะไรถึงชาวนครศรีธรรมราชทั่วทั้งจังหวัดที่ได้ยินเสียงเต๋าอยู่วันนี้อาจจะเป็นทั้งคนที่ติดตามมาตั้งแต่ AF8 นะครับรวมถึงคนที่เพิ่งเคยได้ยินเพลงเอ่ออยากจะมาไหมนี้ด้วยฝากอะไรถึงพวกเขาเลยเชิญครับลูก
ครับผมก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะกันนะครับอยากจะมาไหมนะฮะก็จากเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับหรือเต๋า AF8 นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็มาลองมาฟังกันดูนะครับถ้าชอบก็ขอให้ขอกันเข้ามาเยอะๆนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผมที่อย่างที่บอกไปนะครับก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยละกันเชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วน่ารักน่ารักสบายๆสดใสสดใสนะครับก็ฝาก แฟนๆชาวนครศรีธรรมราชนะครับชาว Smart Radio ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่นัทมากๆเลย
ครับผม
นะครับผมที่เปิดเพลงของผมนะครับ
ยินดีครับแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเอ่อชาร์ตมีการอัปเดตหรือว่าขึ้นไปแต่อันดับหนึ่งอย่างที่เต๋าต้องการเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่นัทจะบอกผ่านไปทางพี่ X นะ
ได้เลยครับบอกผ่านพี่เอ็กซ์เลยฮะ
และและ ได้แล้วต้องแล้วต้องมีเซอร์ไพรส์มาให้พวกเราด้วยนะ
ได้เลยครับผม
โอเคครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบเพลงของเต๋าไงก็ขอเข้ามาเยอะๆผ่านทาง Smart Radio ได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณเต๋าเป็นอย่างมากเลยนะครับหวังว่าเร็วๆนี้นอกเหนือจากที่เราได้ Phone In ฝากผลงานกันแบบนี้บ่อยๆแล้วเนี่ยคงได้มีโอกาสมาเจอกันที่คลื่นสดๆสักครั้งหนึ่งนะครับเร็วๆนี้
ครับ ยินดีเลยครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณเต๋ามากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่คือน้องเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับหรือว่าเต๋า AF8 นั่นเองกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าอยากจะมาไหม Believe Me เดี๋ยวนัดทิ้งท้ายช่วงนี้โดยให้ฟังเพลงนี้กันแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ